UnI Channel ครับ UnI Channel เราอยู่ที่อุกฤษฟาร์ม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเที่ยวข้างในอุกฤษกันวันนี้เรามีกิจกรรม ดูฝนดาวตกด้วย แล้วก็เดินป่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านบนของอุกฤษฟาร์มนะครับ นี่ ตอนนี้ก็หมอกมีหมอกเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกัน มาแล้วครับฝนมาครับฝนมาตอนนี้ เอาพี่จ๊อบเอากัน คุณไม่กันคุณไม่กัน เฮ้ยฝนตกเว้ย อันนี้มาได้นะเนี่ยมันเปียกหมด ไม่เลย เอาละครับจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย ไอ้น้ำไอ้น้ำ ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเตรียมไปรอบกองไฟแล้ว นี่คือ ภาพตอนเย็น ของมุมดวงอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ไปดูพี่จ๊อบ จ๊อบไบเกอร์ <laughs> โอ้โห หมดสตาร์ทด้วยนะ
Let's go.
มาซุ้มกันเพ่ละ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศตอนค่ำคืนกันเลย
บัดยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่ให้จันทร์ส่องแสงชัดชาย ยามที่เจ้า หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่
เริ่มหวัน กับสัญญาณที่ไม่มี ลวงฝันที่เธอฝาก ใช่ไหมสว่างที่เราแลกไปเปียกปอนคอยแหวนและขันหมาก ว่า
หมดบอกนะเดี๋ยวไปเอามาให้อีก ไม่ได้หนาฟาด
ได้สัญญาก่อน
แม่แป๊ะไปก่อนเนอะ จบละอู้ก็ไม่แม่มละเป็นกันเลยละ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
ดอกไก่ได้ไก่ว่า
ฮอนอ่ะ พี่หลบให้
อวยพรอวยพรอวยพร
ด้วยความเคารพใช่ไหม
นึกว่าจะเตะก้านคอเด
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะประสบความสำเร็จในที่การงานค่ะ
จู ฮอน แล้วก็ขอให้ลืมสิ่งที่ผ่านมาวันนี้ด้วย
วันนี้เราคุยกันใหม่นะ
จดจำสิ่งดีๆไว้นะลูก
น่าจะไม่ลง
แต่สิ่ง
พอบอกว่า จับมีบุรีไว้
จำแต่สิ่งดีๆ
เยี่ยม
สิ่งไม่ดีทิ้งมัน
ตายแล้วไม่มีอะไรให้จำเลย
ตกปูชี้ฟ้า
เอาละ
มึงเลวอ่ะพี่เอ็มมึงเลว
ไม่ดีเลย
อยากยอก
สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ออกจากชีวิตไปแต่ถ้า
สกรรมหายว่าหมดเลยนะ ปุ๊บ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 
จะเป็นเดี๋ยวก็ใครก็ที่มัน ธานอสดีที่ปั๊บโมพี่หายไปแล้วนะ
เป็นความทรงจำที่แย่ที่สุดในปีนี้
มันหายไปอย่างความทรงจำตกเลยนะ
ไม่ได้อะขอสิ่ง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขจ้า
ความสุขความสำเร็จในที่การงานนะคะ เดินทางที่ไหนไปก็ไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
จ้า
บรรจุ2 ปีเสร็จย้ายมาแถวๆนี้ของกาญจนบุรีนี่ไกลเกิน
เพราะมันย้ายยากค่ะต้องมีคนจดทะเบียนที่เนี่ยแบบย้ายตามคู่สมรสค่ะ
ดวงดาวคู่สม ค่ะ
ก็ยุใส่ติ๊กติ๊ก
วันนี้มีดาวตกตอนกี่โมงนะ4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวตอนสัก4 ทุ่มครึ่งเราก็จะปิดไฟให้นะครับ แล้วก็คืนนี้นั่งนับดาวด้วยกันนะครับ ใครเก็บหลักฐานได้นะครับมาเอารางวัลที่ผมนะครับผมคืนนี้ว่าดาวตกนะฮะ คำพูดไม่ได้นะครับว่าอุ้ยเห็นดาวตกนะไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพนา บ่จน บอกใจคนสมอย
ขอบคุณครับ
คน ดอย
โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ
บอกเนี่ยเดียวนี่นะ
ถ่ายรูปกับ ผาสวรรค์กันนะครับ แล้วก็
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีพัดน้ำมันหอย
ไปดู วิว ดูรับ
คนบนดอยชอบกินข้าวจี
ยินกับคอนเสิร์ต ยินกับคอนเสิร์ต
บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา
ใช่ยินกับคอนเสิร์ต
มีน้ำใจ
มึงต้องปวดแฟนนะ
ถ้าสู่ปลูกดอกฟ้า สู่ได้ใส่เสื้อสวย แต่ถ้าถูกอยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน ดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโรงหนังโรงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟน กลายเป็นเบาเนื้อชื่อ น้องหญิงจะ รักจริงแม่น้ำปิงเป็นพยานบอกว่าขี้จูบอกว่าขี้โหบอกว่ากันขอคือน้อง ใจ ในทุกที ฝนพรำบนดอย มีไผก็แม่น เกือบตาย เกือบตายไปแล้วฝนตกจางๆจะมีแดงแล้วมา น้อง คิดถึงจังเลยก็อยากลองบ่าวเดินสักกำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่รู้ จะไปฟังคำคนอื่นว่าจะ ใจ ถ้าจะให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู บอกว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่างกลางเวียงพิง บ่ว่าจะเป็นลิงปิงบอกมาจะพาไป
สวัสดียามเช้าวันที่ 22 นะครับ ตอนนี้เราก็ตื่นมาเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ออกเดินทาง ขณะนี้เวลาก็ ตี 4:45 เห็น ยังไม่ถึง เราแค่แวะชม สวย
เห็นไหมเธอแล้วบอกแล้วมันจะเป็นนักร้อง
วูบไปครับเริ่ม
ได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมา
แล้วก็จะตาม พี่มาที่แหลมนี้ สุดยอดเลยครับ
หลาย EP นะเขาอ่ะ
น่าจะ EP ด้วยนะครับตัดไปตัดมาเนี่ยนะ
โอเค น่ารักจังเลย
เออตอบกัน
มา
ไม่ได้ไปถ่ายรูปด้วยกันเมื่อกี้ สวยมากเมื่อกี้90 องศานะ
งานก็
พับจีเลย <laughs> คนพับจีอ่ะ
ความฟาดอ่ะ
ใช่เหมือนจะ5,000 ปี
ยังไงหากิ้ง อย่างก็ปืนมันอย่าง
ทำไมครับ
เนี่ยเต็มตีนเลย
ทำไม
ลงยัง นี่โดนแล้ว
อิ่มแล้วไง
ดึงออกก่อน
โอ้ยโดนหมดละกะตายละ
เหลือเขาต้องเทนกันนี่
เฮ้ยตื่นเต้น
โอ้ ติดขาจะได้ถ่ายรูป
มันตึงดึงตึงดึงนะ
ตัวหนึ่ง ครับ ครับมันกินเลือดอยู่ที่ตัวหนึ่ง
ต้องเด็ดออกเนาะ
มารุดเอง รุดเองแบบนี้ละ
ตัวเลยเนี่ย ไม่รู้คันทั้งตัวเลย
เออกองตั้งกองปุ๊บก่อนหน้ามดกันเดียว ใส่เบียร์แต่นบอล เขาพร้อมไหมเขาพร้อมไหม